สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy และในคลิปนี้นะครับ เราก็อยู่กันกับรายการ Superhero Story การเดินทางของเหล่าซูเปอร์ฮีโร่กันนั่นเองนะครับโอ้โหห่างหายกันไปนานมากเลย ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกในการทำการเดินทางของเหล่าฮีโร่ในจักรวาลหนัง DC กันเลยทีเดียวครับ แน่นอนครับเพื่อนๆน่าจะเห็นจากปกคลิปไปแล้ว ผมขอประเดิมเรื่องราวการเดินทางของ Aquaman กันก่อนเลยละกันครับ เจ้าชายเลือดผสมผู้สามารถเปิดอาดลาดในท้องทะเลได้ ก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน JoonnerMy เอาไว้ด้วยนะครับ คำเตือน คลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาเรื่องราวของภาพยนตร์ Aquaman ภาพยนตร์ Justice League และในฉบับ Justice League ของ Zack Snyder Cut ด้วยนะครับ อาเธอร์ เคอรีหรือ Aquaman เขาคือสิ่งที่ดีงามที่เกิดขึ้นมาท่ามกลางสองเผ่าพันธุ์ที่ยิ่งใหญ่ เป็นลูกครึ่งมนุษย์และชาวใต้สมุทรแอตแลนติส เรื่องราวมันได้เริ่มต้นขึ้นณอ่าวแอมเมสตี้เบย์ในรัฐเมนปี 1985 ชายเฝ้าประภาคารนามว่าโทมัสเคอรีผู้ประจำชายหาดแห่งนี้ เขาได้ใช้ชีวิตสุดแสนจะน่าเบื่อไปวันๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง โทมัสได้พบกับหญิงสาวปริศนาเกยตื้นขึ้นมา แน่นอนว่าเธอคนนี้ไม่ใช่มนุษย์ทั่วไป เธอคือว่าที่ราชินีชาวแอตแลนติสผู้อาศัยอยู่ใต้มหาสมุทรแอตแลนนาแห่งแอตแลนติสนั่นเองครับ เธออยู่ในสภาพบาดเจ็บสาหัส โทมัสจึงได้เข้าช่วยเหลือเธอคนนี้เอาไว้ จนกระทั่งทั้งคู่ได้ตกหลุมรักกันครับ และได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันเรื่อยมา จนเวลาได้ร่วงเลยไป ทั้งสองก็ได้ให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตที่จะเชื่อมมหาสมุทรและผืนแผ่นดินเข้าไว้ด้วยกัน แน่นอนครับว่าเด็กชายคนนั้นก็คืออาเธอร์เคอรีหรือ Aquaman นั่นเอง หลังจากที่อาเธอร์ได้ลืมตาขึ้นมาดูโลก พวกเขาก็ได้อยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวอย่างอบอุ่น พ่อแม่ลูกอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน แต่ทว่าช่วงเวลาอันแสนอบอุ่นนั้น มันดันแสนสั้นเสียเหลือเกิน เมื่อเหล่าทหารจากแอตแลนติสมาตามตัวราชินีแอตแลนนาผู้พลัดหลงจากท้องทะเล ตามคำสั่งของคิงออแวกเพื่อกลับสู่พิธีแต่งงาน แอตแลนนาเลยจำเป็นต้องจากไป เพื่อให้หลัวของเธอและลูกชายหัวแก้วหัวแหวนปลอดภัย พวกเขาต้องแยกจากกันทั้งน้ำตา ช่วงเวลาอันแสนอบอุ่นของอาเธอร์ได้สิ้นสุดลงณตรงนี้ ในวัยที่เขายังคงจำความอะไรไม่ได้มากนัก และตั้งแต่นั้นเรื่อยมาครับ เจ้าชายเงือกน้อยอาเธอร์เคอรีก็ไม่เคยได้เจอแม่อีกเลย เขาเติบโตมาโดยที่มีพ่อคอยเลี้ยงดู แน่นอนว่าโทมัสเป็นทั้งพ่อและแม่ให้กับอาเธอร์ได้ดีเสมอมาแม้อาเธอร์จะเป็นเด็กที่ไม่เหมือนใครถูกเด็กคนอื่นมองว่าแปลกบ้างแต่ก็วางใจได้ทุกครั้งเมื่อเขากลับบ้านมาพ่อของอาเธอร์นั้นคอยพร่ำสอนและชี้นำการใช้ชีวิตในการอยู่ร่วมกับสังคมได้เป็นอย่างดีและไม่เคยปิดบังเรื่องแม่ผู้ให้กำเนิดว่าเธอคนนั้นคือสิ่งที่พิเศษที่มาจากใต้ทะเลลึกพออาเธอร์เริ่มเติบโตได้ในระดับหนึ่งครับเขาก็เริ่มที่จะฉายแววพรสวรรค์พิเศษที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ให้กับตัวเขาเพราะในตอนที่โรงเรียนของเขาไปทัศนศึกษาที่อควาเรียมเขาต้องเผชิญหน้ากับเด็กอันธพาล2คนเด็กชายตูและเด็กชายปอมที่ตัวใหญ่กว่าเขามากๆสงสัยน่าจะกินเยอะไปหน่อยทั้งสองได้เข้ามาแกล้งอาเธอร์ครับหาว่าอาเธอร์นั้นเป็นตัวประหลาดชอบคุยกับปลาไม่นานครับฉลามตัวหนึ่งก็ได้พุ่งเข้ามากระแทกกระจกอย่างจังเกิดเป็นรอยร้าวขนาดใหญ่อาเธอร์จึงได้ใช้พลังควบคุมฉลามตัวนั้นเอาไว้รวมถึงสัตว์ทะเลที่อยู่รอบๆด้วยให้อยู่ในความสงบใต้พลังอำนาจของเขาคนที่อยู่ในอควาเรียมต่างตกตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้นและเมื่ออาเธอร์ได้หันกลับมาดวงตาของเขาก็กลายเป็นสีทองอร่ามบ่งบอกถึงความพิเศษของตัวเขาวันเวลาได้ล่วงเลยไปอีกครับอาเธอร์ได้เติบโตขึ้นมาเป็นหนุ่มเขาก็ได้ถูกฝึกฝนทักษะต่างๆโดยวาลโก้ชายผู้มาจากใต้ทะเลลึกบ้านแม่ของเขาวาลโก้มาตามคำสั่งของราชินีแอตแลนนาแม่ของอาเธอร์นั่นเองเพื่อที่จะพร่ำสอนปลดล็อก skin ทองดำน้ำให้ครบ 1,000 ครั้งใช้ตีศูนย์ให้ครบ 1,000 ครั้งเพราะนั่นมันคือ basic ความสามารถของชาวแอตแลนติสและเพื่อวันหนึ่งเจ้าชายเงือกน้อยเลือดผสมคนนี้จะได้ขึ้นเป็นผู้ปกครองที่คู่ควรกับแอตแลนติสอย่างแท้จริงซึ่งในการฝึกฝนในครั้งนี้อาเธอร์ก็ยังไม่สามารถที่จะปลดล็อก skin ทองได้หรอกครับเพราะเวลานั้นมันยังไม่มาถึงเขายังคงใช้ชีวิตเรื่อยมาอยู่ในน้ำบ้างอยู่บนบกบ้างซึ่งในวันหนึ่งครับตอนที่เขาได้เที่ยวเล่นอยู่ในท้องทะเลเขาก็ถูกบันทึกภาพเอาไว้ได้ก่อนที่อาเธอร์จะใช้โซนิกบูมเปิดอัดลาดหนีไปและข้อมูลชุดนี้ภายหลังครับมันก็ได้ตกไปอยู่ในมือของบรูซเวนแน่นอนครับว่าเขาคนนี้ก็คือพี่แบทแมนของเรานั่นเอง ในตอนที่แบทแมนได้ข้อมูลของเขาไปตอนนั้นแบทแมนเองก็กำลังจะตั้งทีมในการที่จะรับมือกับพยันตรายที่มาจากนอกโลกเขาเลยได้ออกตามหาชายคนนี้ผู้ที่สามารถเปิดอัดลาดด้วยความเร็วสูงในท้องทะเลได้แบทแมนครับได้เดินทางมาไกลถึงไอร์แลนด์เพื่อตามหาเขา
อาเธอร์เคอรี่ เจ้าของฉายาผู้พิทักษ์แห่งท้องสมุทร ดิ Aquaman ข่าวว่านายคุยกับปลารู้เรื่อง
พี่แบทของเราได้หว่านล้อมและชักชวนอยู่นานให้อาเธอร์เข้าสู่ทีม Justice League ของเขาแต่อาเธอร์ก็ได้ปฏิเสธที่จะเข้าร่วมโดยเขาให้เหตุผลว่าเขาชอบฉายเดี่ยวมากกว่าและคนเราจะแข็งแกร่งขึ้นเมื่ออยู่ลำพังแต่ในความเป็นจริงแล้วสิ่งที่เขาพูดนั้นมันคือเรื่องตรงข้ามกันตั้งหากแต่ทว่าในตอนนั้นอาเธอร์ก็ไม่ได้สนใจอะไรในตัวของเจ้ามนุษย์ค้างคาวคนนั้นหรอกนะครับเขาเลือกที่จะมีชีวิตแบบเดิมๆช่วยเหลือผู้คนบนท้องทะเลและไม่นานหลังจากนั้นวาลโกอาจารย์ของเขาก็ได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งเขามาเพื่อที่จะแจ้งข่าวครับถึงเรื่องราวความมั่นคงของ Mother Box และข่าวการพยายามก่อสงครามของคิงออมกับโลกมนุษย์วาลโกจึงได้มอบชุดเกราะและตรีศูลของราชินีแอตแลนนาที่ทิ้งเอาไว้ให้อาเธอร์และวาลโกก็ได้บอกให้อาเธอร์ไปที่ป้อมแห่งแอตแลนติสเพื่อปกป้อง Mother Box ที่ชาวแอตแลนติสเป็นผู้ถือครองและเก็บรักษามันมาอย่างยาวนานในตอนนี้มันเริ่มชักไม่ปลอดภัยสักเท่าไหร่แล้วอาเธอร์จึงได้มุ่งหน้าไปยังสถานที่เก็บรักษา Mother Box และได้พบกับสเตปเพนวูฟเข้าครับมันมาเพื่อแย่งชิง Mother Box เมื่อเห็นเป็นอย่างนั้นอาเธอร์ก็ได้เปิดฉากเข้าโจมตีทันทีแต่สุดท้ายครับสเตปเพนวูฟก็สามารถจัดการอาเธอร์ลงไปแล้วนำ Mother Box วาร์ปหายไปได้เมล่าผู้ที่ได้รับมอบหมายเป็นหัวหน้าปกป้องสถานที่แห่งนี้ก็ได้เข้ามาหาอาเธอร์แล้วบอกเรื่องราวแม่ของอาเธอร์ว่าเขานั้นเจ็บปวดมากที่ต้องทอดทิ้งอาเธอร์ไปที่เธอทำไปก็เพียงเพราะจะช่วยชีวิตอาเธอร์ไว้เท่านั้นเมล่าได้พูดโน้มน้าวใจให้อาเธอร์ครับสืบทอดหน้าที่การปกป้อง Mother Box และออกไปหยุดยั้งสเตปเพนวูฟทำให้อาเธอร์ได้ตัดสินใจในที่สุดหยิบชุดเกราะและตรีศูลออกไปไล่ล่าสเตปเพนวูฟนั่นเองหลังจากการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ของเขาในการที่จะออกจาก comfort zone ของตัวเองในระหว่างการต่อสู้ของเหล่า Justice League กับสเตปเพนวูฟใต้อุโมงค์ท่าเรือเมืองก็อตแทมครับอาเธอร์ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นโดดหยองหยองเข้ามาสกัดน้ำทะเลเอาไว้ช่วยเหล่า Justice League ด้วยตรีศูลแม่ของเขาทำให้พวกเขาทั้งหมดครับรอดตายกันออกมาได้จากเหตุการณ์นี้อาเธอร์ก็ได้บอกกับคนอื่นๆว่าสเตปเพนวูฟมันนำ Mother Box จากแอตแลนติสไปแล้วทันใดนั้นครับไซบอร์กก็ได้เปิดเผยว่าเขายังคงครอบครอง Mother Box กล่องสุดท้ายอยู่ซึ่งเจ้ากล่องนี้ได้ให้กำเนิดชีวิตใหม่แก่เขาตอนนี้พวกเขาเหลือ Mother Box เพียงแค่กล่องเดียวเท่านั้นแล้วที่จะปกป้องอาเธอร์จึงตัดสินใจที่จะเข้าร่วม Justice League เพื่อที่จะปกป้อง Mother Box ร่วมกับคนอื่นๆและจัดการกับศัตรูผู้มาจากต่างดาวแม้พวกเขาจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งกันมากๆแต่กุนซือของทีมอย่างแบทแมนก็ได้ประเมินสภาพการแล้วว่าพวกเขานั้นไม่สามารถที่จะต้านทานสเตปเพนวูฟได้แน่ๆและนั่นมันจึงนำไปสู่การคืนชีพให้กับซูเปอร์แมนปฏิบัติการขโมยศพซูเปอร์แมนจึงได้เกิดขึ้นในระหว่างการนำร่างซูเปอร์แมนที่หลับไหลขึ้นมาจากหลุมไดอาน่าและอาเธอร์ก็ได้พูดคุยกันถึงเรื่องราวการร่วมมือกันของสองอาณาจักรชาวอเมซอนและชาวแอตแลนติสในครั้งอดีตกาลที่ผ่านมา ว่ากี่พันปีมาแล้วที่สองอาณาจักรนี้ไม่ได้พูดคุยกันและไม่ได้สู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันแต่ทว่าอาเธอร์ก็ได้บอกกับไดอาน่าไปครับว่าเขานั้นไม่ได้รู้เรื่องราวของชาวแอตแลนติสหรอกเพราะเขาเป็นเจ้าชายเงือกน้อยเลือดผสมและยังไม่เคยไปแอตแลนติสจริงๆมาก่อนทำให้เขาไม่ค่อยอินกับมันและไม่ได้ใส่ใจมันมากนักซึ่งหลังจากนั้นไม่นานปฏิบัติการคืนชีพให้กับซูเปอร์แมนก็ได้เริ่มต้นขึ้นเขาตื่นขึ้นมาได้สำเร็จลุล่วงด้วยดีครับบุรุษเหล็กกลับมามีชีวิตอีกครั้งแต่ก็มีปัญหาเล็กน้อยเขาไม่สามารถจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาได้มากนักเขายังคงสับสนกับความทรงจำของตัวเองและสัมผัสได้ถึงภัยคุกคามในขณะนั้นเองกลไกการป้องกันตัวอัตโนมัติของไซบอร์กก็ได้เริ่มทำงานครับโจมตีใส่ซูเปอร์แมนทันทีเปิดก่อนแบบนี้ก็เป็นเรื่องสิครับการต่อสู้ระหว่างทีม Justice League กับซูเปอร์แมนก็ได้เกิดขึ้นทันทีเหล่า Justice League ครับพยายามที่จะตบกะโหลกเพ่นกระบาลให้เฮียซุปกลับมามีสติอีกครั้งดูเหมือนว่ามันจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากพอสมควรอาเธอร์ผู้ที่ฉายเดี่ยวมาโดยตลอดซึ่งการต่อสู้แบบใช้รวมครั้งนี้ของเขาก็ทำได้ไม่ค่อยดีมากนักแต่ทว่าคนผิดจริงๆก็น่าจะเป็นเดอะแฟลชมากกว่า
I'm so sorry.
หลังจากการปลุกชีพซูเปอร์แมนที่อาจจะทุลักทุเลไปบ้างแต่เฮียซุปก็มีชีวิตฟื้นคืนกลับมาได้พร้อมกับเหล่าเพื่อนๆที่ได้เรียกสติกลับคืนมาได้ในที่สุดแต่สตางค์ก็ยังไม่มีครับ กลุ่ม Justice League ครับก็ได้ให้เวลาเฮียซุปได้ปรับตัวไปก่อนส่วนพวกเขาก็ยังคงเดินหน้าออกตามหาสเตปเพนวูฟเพราะตอนนี้มันได้ Mother Box ทั้ง 3 กล่องไปแล้วกุนซือของทีมอย่างแบทแมนครับได้เข้ามาคุยกับอาเธอร์เพื่อที่จะขอข้อมูลเพิ่มเติมถามเพื่อความมั่นใจว่านายสามารถทำอะไรกับน้ำได้บ้างทำน้ำออกได้ไหมหรือทำอะไรได้มากกว่านั้นอีกไหมอาเธอร์เลยได้บอกกับพี่แบทไปว่า
จงดูน้ำ น้ำจะบอกทุกอย่าง แน่นอน
และไม่นานหลังจากนั้นครับพวกเขาก็พบที่อยู่ของสเตฟเพนวูฟกลุ่ม Justice League ได้ออกเดินทางตรงไปที่นั่นทันทีซึ่งในระหว่างการเดินทางครับอาเธอร์ของเราก็ได้ปล่อยปลาตัวใหญ่ออกมาเพราะดันไปนั่งทับบ่วงบาศของไดอาน่าเข้าบ่วงบาศที่ใครก็ตามที่สัมผัสมันเขาคนนั้นจะต้องพูดความจริงแน่นอนครับอาเธอร์ได้สาธยายความรู้สึกของเขาต่างๆมากมายอายเขาไหมล่ะครับหมดกันเลยความเท่ที่สะสมมาตั้งนานและแล้วพวกเขาก็มาถึงสถานที่ของสเตฟเพนวูฟที่จะรวมกล่อง Master Box เข้าไว้ด้วยกันแบทแมนได้ให้เหล่า Justice League ที่เหลือทำตามหน้าที่ของตัวเองบุกเข้าไปแยก Mother Box ออกจากกันในระหว่างที่พี่แบทครับจะเป็นด่านหน้าเปิดทางให้กับทีมแต่ดูเหมือนทีมจะไม่ค่อยทำตามคำสั่งสักเท่าไหร่พวกเขาเข้าไปช่วยแบทแมนรวมถึงตัวอาเธอร์เองด้วย จากความอับอายครั้งที่แล้ว ครั้งนี้อาเธอร์ของเราขอโชว์ความเท่บ้าง ต้องบอกเลยว่าเป็นการต่อสู้ที่เจ๋งมากๆ จากเดิมที่เก่งกาจในใต้น้ำ ครั้งนี้พี่แกเหินฟ้าครับ เขาจัดการกับศัตรูได้อย่างเท่เลยทีเดียว พวกเขาได้ฝ่าแนวป้องกันเข้าไป จนถึงตัวของสเตปเพนวูฟพอมาถึงที่นี่ครับ Aquaman ไซบอร์กวันเดอร์วูแมนสามประสาน threesome ก็ได้เปิดฉากโจมตีทันทีครับ Aquaman และวันเดอร์วูแมนได้เข้าไปคุกวงใน เพื่อให้ไซบอร์กนั้นแยกตัวออกไปแยกมาเธอร์บ็อกพวกเขาระเบิดสะพานเพื่อให้นอนสเตเพนวูฟลงมาต่อสู้ข้างล่าง แต่ดูเหมือนว่า Aquaman และวันเดอร์วูแมนจะต้านทานสเตเพนวูฟไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่นานครับเฮียซุปก็มาถึง อะไรอะไรนั้นง่ายขึ้นมาเยอะเลยครับนอนสเตเพนวูฟถูกเฮียซุปเล่นงาน ในแบบที่ไม่สามารถกระดุกกระดิกไปไหนได้เลย Aquaman ของเราครับ ได้แต่ยืนมองก่อนที่ภายหลังจะช่วยสงเคราะห์แทงข้างหลังเลือดสาดกระจาย ปลิดชีพนอนสเตเพนวูฟต่อหน้าต่อตาดาร์กไซด์และพวกเขาก็สามารถที่จะแยกมาสเตอร์บ็อกออกจากกันได้สำเร็จนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการเดินทางของอาร์เธอร์เคอรีหรือ Aquaman ต้องบอกเลยว่าใน part ที่ 1 นี้เป็นการเปิดโลกใบเดิมของอาร์เธอร์ให้กว้างขึ้นเป็นอย่างมาก และเป็นการทำงานแบบเป็นทีมครั้งแรกของเขาอีกด้วย แม้จะผิดพลาดไปบ้าง แต่เขาก็สามารถสู้ร่วมกับทีมได้เป็นอย่างดี ซึ่งใน part ที่ 2 ครับ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อ ในการผจญภัยของอาร์เธอร์ที่จะลงไปผจญภัยในดินแดนของแม่ของเขา ที่พลัดพรากกันมาตั้งแต่อาร์เธอร์ยังเล็กๆ เดี๋ยวลงคลิปแล้วผมแปะเอาไว้ในตัว i ทางด้านขวาบนนี้ แวะเข้าไปชมกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หมดเวลาลงไปแล้ว ก่อนจากกันไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ และเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากติดตามด้วยนะครับ และหากว่ารักกันมากกว่านั้นครับ ก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ